เพิ่งเห็นว่า19 kill อยู่ไหนผมมาที นั่นไง เอ้ย20 kill สวยละ <laughs> รีบฟาร์มกันนะ
ขวามือเลยใกล้ๆเลย
อ้าวได้ปืน flare เฉย โอ้ไม่ปืน โอ้ชิบอ้าวชิบหายกดผิดปืน
ขึ้นนะครับขึ้น
โอ้โห ชีวิตบัดซบ ไปยิง flare เฉย อุ้ย โอ้โหเนียนเฉย ในบ้านมีนะ
Watch out!
แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ยแหละ
ตายครับตายเลยตายเลย
สวยครับ
โอ้ยโอ้ย เสื้อชมพูเสื้อชมพูอยู่ข้างนอกมันมาจะมาซ้ำผมละ มาแล้วพี่มาละ
โอ้มีสองที่อะทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เดี๋ยวเสื้อชมพูอ่ะพี่ ตรงเบอร์3
อ๋ออันนี้บอท โอ้โหลูดในบ้านในบ้านในบ้านตรงหน้าบ้านเลย โอ้อยู่ในบ้านขวามือ สวย เอาตุกติกลากเลยฮะไม่นะเพื่อนหายไปตั้ง2 คน
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่
เขาอยู่ตรงหินนะ
Watch out!
ชิบหายแล้ว เขาอยู่ฝั่งขวามือของผมเลยตรงเนี้ย
Watch out!
โอ้โห เฮ้ยมีคนซ้อนนี่ว่ะ นี่ไง หลบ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  ไม่รู้ว่ารีบคิวก่อนนะ อยู่ตรงตัว MK ตัวแรกเลย ว้าว
ครับเจ็บอยู่
ได้อยู่
Watch out! Watch out!
นี่คนเหรอ เฮ้ยมีรถมา โอ้ยไหลตกชิบหาย อยู่ขอบกำแพงนะ ตายหมดตายหมดตายหมด เล่นปืนอะไรดีนะ ฮักดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยก็ได้นะ อ๋อมันมาโดนชดเราพอดีดีว่ะ โอ้มีคนนี่หว่าข้างล่างเลย ปอดหรือคนวะนะปอดมั้ง ไปเถอะเราอย่าไปยุ่งกับ airdrop อันนั้นเลย มันอยู่ในน้ำ น็อกหนึ่ง ระวังนะ
แพง
โอ้โห เจ็บมากฮิวแป๊บ โอเคตายหมด โอ้โห
หมดหมดครับ
โคตรเจ็บ โอเค <laughs> เอดับแพ้ก็ได้ ถ้ามันจะมาขนาดนี้แล้วก็ได้ บอทอันนี้บอทอันนี้บอท
อีกอันนะครับ
อะไรนะ เอดับเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
อีกอันใช่ครับ
มีคนอยู่ปะเนี่ย โอ้โห ก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไรไม่น่าใช่เพื่อน นี่เนียนหรือบอทเนี่ย น่าจะเนียน แต่เนียนแบบแรงต่ำ
น่าจะประมาณสองครับ
ให้ขึ้นก่อนได้ไหมเราค่อยมาสู้กันนะเข้าใจไหมฮะ เออ น็อกหนึ่งไปแล้ว ไม่รู้จะยังซ่าอยู่หรือเปล่า อุ้ย3ตัวแล้วเนี่ย ในบ้านหนึ่ง โหเจ็บมากอีกหนึ่ง ไม่น็อกด้วย เมื่อกี้ผมเห็น3ตัวนะฮะ ผมว่าเขาคงไม่รู้แน่เลยว่าผมอยู่เนี่ย ยิงฟรี โอ้โหไม่ดู แม่งเอ้ย แต่จุดนี้ก็เป็นจุดที่โกงเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> เตรียมยิงเลยก็ได้นะเพราะเหมือนเขาจะไม่อยากสู้แล้วเขาสโมกถอยไปแล้ว เฮ้ยออกซ้ายหนึ่ง อ้าวหยุดเฉย what the fuck โอ้โหอุตส่าห์ยิงล่วงหน้า อยู่หลังเนินเนี้ยครับหลังเนินด้านบนเลยผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันเฮ้ยแต่เห็นหนึ่งตัวแล้ว
Marked a location.
อ่ะ ตัวในบ้านตายเลย เหมือนตี้บนเขาจะยิงตัวในบ้านจนตายหมดเลย
Marked a location.
เฮ้ยเห็นตัวคาได้หนึ่งตัว อ้าว ติดเฉย เฮ้ย น่าจะอยู่ด้านบนซ้ายฮะอ๋อเห็นแล้วอีกหนึ่งตัววิ่งอยู่ เอ้ยไม่โดน What เอ้า นิ่งเฉย
ได้พานะ
เขาป่าใช่ไหมเพราะว่าตรงนั้นมีคนอ่ะดิจอดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นหลุมได้อยู่ คนชัวร์ เหลืออีกแค่3คนเท่านั้นในสโมกปะเนี่ย เฮ้ยผมเห็นแล้วหนึ่งตัว ล่าสุดที่ผมยิงตรงนั้นนะ
Marked a location.
เพื่อนเขาอาจจะอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ เนียนแบบเนียนจะจัดเลยเมื่อกี้
Marked a location.
โอ้ยเห็นละ เจริวสู่สองคนซะด้วย เหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคน เพิ่งเห็นว่า19 คิว อีกคิวเดียวเองอ่ะ อยู่ไหนพอมาที ไม่ค่ะหน่อยจะได้20เขาป่าเหรอหรือว่าเราป่า
ครับผมปะ
อ๋อโอเค เฮ้ย นั่นไง เอ้ย20 คิว สวยละ <laughs> ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไรเอ๊ะเสียงใครว่าเดินต๊อดเต๊ะต๊อดเต๊ะ เออ เริ่มมาก็จัดซะใหญ่เชีย